จังหวัดหนองคายค่ะก็ได้ฝึกอบรมเพื่อเสริมประสิทธิภาพนะคะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบสองร้อยยี่สิบคนโดยเน้นความรู้ด้านการข่าวค่ะ ที่หอประชุมอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายดร.ไพฑูรย์รักประเทศปลัดจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบจังหวัดหนองคายรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเน้นความรู้ด้านการข่าวเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานการข่าวและให้สามารถรายงานข่าวแก่ส่วนราชการได้เพื่อทบทวนความรู้และการสร้างเครือข่ายการหาข่าวและรายงานข่าวของชรบในพื้นที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องและเป็นการกระตุ้นให้หมู่บ้านชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะในการอบรมชรบในครั้งนี้นะคะมีการบรรยายโดยวิทยากรจากฝ่ายทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองอำนวยการรักษาความสงบมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกที่หนึ่งศูนย์ปฏิบัติการข่าวกรองภาคสามตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมให้ความรู้และฝึกอบรมด้านทักษะต่างๆเพื่อปรับใช้ในการทำงานในพื้นที่ของตนเองโดยมีตัวแทนชุดรักษาความสงบความปลอดภัยของหมู่บ้านรุ่นที่หนึ่งจากอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่และอำเภอท่าบ่อจำนวนสี่สิบสี่หมู่บ้านเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวนสองร้อยยี่สิบคนค่ะ